สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถกระบะมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังช่างนะครับ ฝ่าย service มีกระบะเข้าใหม่หลายคันนะ ตัว cab นะ cab manual นะครับ คันนี้ cab manual รู้สึกจะปี 20 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ให้มุมบนขวานะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตรถกระบะเข้าใหม่แล้วก็รถกระบะพร้อมใช้กันนะ ใครอยากได้รีโวตัว G นะครับ 4 ประตูออโต้ตัว G มีนะเข้ามาใหม่ 3 คัน แล้วก็คันนี้นะครับตัว E นะคันนี้เป็นตัว E นะครับ เป็นตัว cab ยกสูงนะครับ Prerunner แล้วนะยกสูงแต่ว่าเป็นเกียร์ manual นะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ พร้อมทำมาหากินติดแม็ก liner ให้ครบๆแล้วนะครับอ่ะนี่ไมล์นะครับไมล์ประมาณ 90,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หน้าจอเป็น พวงมาลัย multifunction นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้วนะ มีเป็นเนี่ยครับ cab นะ เปิดได้นะ เป็นอเนกประสงค์แบบนี้ นี่คือเพิ่งเข้านะครับ รอล้างน้ำเปล่าอยู่นะครับ รถสวยเพิ่งเข้ารอล้างน้ำเปล่านะ เพิ่งไปรับมาวันนี้เลย สดๆร้อนๆเป็นตัวหน้าหล่อนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นปีขึ้นเลขไมล์ให้มุมบนขวานะครับ มีหลายคันนะครับ หรือนะให้ดูคันนี้นะครับ หน้าปาโดฮะใครอยากได้ Fortuner หน้าปาโดรู้สึกคันนี้เป็นปี 18 นะครับ ไมล์หลักหมื่นปี 18 นะสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้ 2.4 รุ่น V นะครับ ปี 18 นะราคาเดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวขึ้นเลขไมล์ให้นะครับ คลิปนี้นะครับ ทีเด็ดแน่นอน เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมกันนะครับ โซนพร้อมใช้ด้วยนี่คันนี้นะครับ ปี 18 ไมล์50,000 ปี 18 ไมล์50,000นะ ไมล์น้อยมากนะ เป็นตัว 2.4 V Navy นะครับ ไมล์50,000 ราคา 949,000นะภายในสวยๆ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ยอดนิยมอันดับหนึ่งแน่นอนเลยสำหรับ Fortuner นะใครสนใจก็โทรหาผมได้นะ 065 951 3374 มาครับดูคันอื่นต่อเนี่ยสเปคแบบเนี้ย เข้ามาเยอะมากนะ พี่ๆท่านไหนใครอยากได้นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัว G นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ขึ้นอัตราการผ่อนให้เป็นตัวเลขมุมบนขวานี้นะครับ ตัว G เนี่ยมันเป็นตัวท็อปเนาะก็จะได้เป็นโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟ daylight นะครับ มีนี่กระจกเขาเรียกว่ากระจกงวงช้างนะให้แล้วด้วยนะครับ ภายในล่ะ นี่ภายในนะครับ สวยนะได้กล้องถอยจอ touch screen ให้ครบเลยพวงมาลัย multifunction นะแอร์ดิจิตอลปรับออโต้ได้ เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำสวยน่าใช้แบบนี้นะครับ ตัว G นานๆมาทีนะครับ ติด Carryboy ให้ครบๆแล้ว มีแอร์หลังให้ด้วยนะ นี่มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ มีแอร์หลังให้แล้วนะ ภายในก็เป็น 4 ประตูนะครับ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับ ติด Carryboy ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ตัว G กล้องถอยครบๆนะครับท็อปสุดนะสำหรับกระบะสายลุยแบบนี้นะครับ ยกสูงตัว G แบบเนี้ยผมเข้ามา 3 คันนะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ให้ อันนี้เป็น 1 คันแรกนะครับ แล้วคันที่ 2 อยู่นู่นนะครับเขากำลังล้างขัดอยู่นะ เช็ดเช็ดอยู่นะ มีทั้งหมด 3 คันนะแล้วเดี๋ยวมาดูโซนนี้กันนะครับ มี อีกหลายคันนะโซนนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าเป็นโซนรถเข้าใหม่นะครับฝ่ายช่างฝ่าย service เป็นโซนรถเข้าใหม่นี่มี4ประตูตรงนี้อีก1คันนะถอยมาเกือบชนผม นะครับอ่ะมาดูคันนี้กัน4ประตูนะคันนี้ รถกระบะ4ประตูนะครับ2จุดคันนี้แหละนะครับเป็นตัว G เหมือนกัน 2.8G นะครับ 2.8G 589,000 ปี 18 ไมล์ 150,000 นะฟรีดาวได้แน่นอนนะสำหรับท็อปสุดตัว G เข้ามา3คันนะครับได้เบาะไฟฟ้าแบบนี้ด้วย นี่นะครับไมล์ 150,000นะคันนี้กล้องถอยจอ touch screen ให้ครบเลยคันนี้ไม่มี Carryboy นะครับแต่อีก2คันมีชอบแบบไหนนะครับก็เลือกได้นะครับเลือกชมเลือกใช้ได้ชอบแบบมี Carryboy หรือไม่มีนะครับแจ้งกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนี่มีจอดอยู่อีกหลายคันนะครับคันนี้นี่5737นะครับ MU-X นะครับมีให้นะครับหรือเป็นแบบนี้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวจะใส่ฝาครอบล้อกระทะให้เกียร์ออโต้นะครับตัวแคปออโต้ เป็นแคปออโต้นะครับใครสนใจก็ทักไลน์ได้ 0659513374 ครับเป็นตัวแคปออโต้นะคันนี้ มาเดี๋ยวดูภายใน389นะครับแคปออโต้นี่เกียร์ออโต้ แบบนี้นะเป็นแคปเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะครับนานๆมาทีนะสำหรับแคปออโต้ตัวเตี้ยนะครับเราดูรุ่น G นะครับ3คันไปแล้วนะ 2.8G นะครับปี 18นะเราดู Fortuner ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับโซนพร้อมใช้มีคันไหนน่าสนใจบ้างนะสำหรับรถกระบะแล้วก็รถครอบครัวนะครับล้วนๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูโซนพร้อมใช้ นี่ครับสะดุดกับแก๊งนี้ Fortuner สีดำหลายคันนะครับคันข้างๆน่าจะเป็น 2.4 รุ่น V นะครับแต่คันเนี้ย 2.8 นะครับ TRD แน่นอนผมเห็นล้อนี่ล้อแม็ก 18 นะครับลาย TRD เท่ๆแบบนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะรู้สึกว่าคันนี้1,800,000หรือเปล่านะครับไม่หลักหมื่นนะคันนี้นะครับ 2.8 นะครับขับ4 Sigma 4 เป็น TRD ด้วย สวยๆแบบนี้นะครับเลขไมล์ก็จำไม่ได้นะประมาณสัก 80,000 เดี๋ยวผมขึ้นเลขไมล์ขึ้นราคาให้นะครับแล้วคันนี้เป็น 2.4 รุ่น V นะครับมันจะแตกต่างกันที่เบาะนะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์อันนี้เป็น 2.8 ขออภัยคันนี้ 2.8 ขับ 4 เหมือนกันแต่ไม่ใช่ TRD นะครับคันนี้ พูดราคาใหม่คันนี้ คันนี้1.1 ล้าน ปี 19 ไมล์ 80,000 2.8 TRD ขับ 4 สีดำนะแล้วก็คันนี้นะครับทะเบียน 5712 คันนี้ 979,000 ปี 19 เหมือนกันไมล์ 120,000 2.8 รุ่น V นะครับต่างกันที่ TRD กับ V นะต่างกันประมาณ100,000นะครับแล้วก็ไมล์เยอะกว่าประมาณสัก 40,000นะแต่มันต่างกันประมาณสักแสนนิดๆนะครับสีดำเหมือนกัน 2.8 ขับ 4 Sigma 4 ทั้งคู่นะครับต่างกันที่ภายในนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวแต่งนั่นแหละนะครับก็อันนี้ก็ black top นะมันก็สีดำอยู่แล้วก็มองยากหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีในเรื่องของพวกล้อชุดแต่งนะครับอ่ะรถตู้เราก็มีนะใครสนใจรถตู้ก็ทักมาได้2คันนี้เป็น VIP นะครับสีขาวกับสีบลอนด์ เป็น VIP ก็คือภายในนะทำเครื่องเสียงทำเบาะอะไรครบแล้วมาครับมาดูตรงนี้กันต่อนะสำหรับรถกระบะใครสนใจรถกระบะมือสองนะคันนี้ก่อนสีขาวนะสีขาว4ประตูนะครับสีขาว4ประตูหน้าหล่อนะโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เรารู้เลยไม่ E Plus ก็รุ่น G อ่ะคันนี้ E Plus นะครับ549ปี18ไมล์80,000 549นะครับสีขาวตัว E Plus นะแต่โหเพิ่มนิดนึงเพิ่ม 40,000 ไปเอารุ่น G ไปเลยนะครับท็อปสุดไปเลยนะครับ 2.8 ด้วยนะแล้วแต่พี่ๆชอบนะครับใครชอบ 2.8 ใครชอบ 2.4 E Plus นะก็จะมีกล้องถอยจอ touch screen ให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แต่ยังไม่มีแอร์ดิจิตอลเป็นออโต้นะครับแล้วก็เบาะยังไม่ได้เบาะหนังนะจุดแตกต่างกันมาเล็กน้อยนะครับก็ผ่อนประมาณสัก 8-9 พันนะคันนี้4ประตู สวยๆ4ประตูนะครับใครอยากได้นะทักไลน์เข้ามา ID PEK 152นะครับ E Plus คันนี้สวยพร้อมใช้นะมี liner อะไรครบแล้วนะครับอ่ะแล้วก็สเปคแบบนี้ลูกค้าหากันเยอะนะครับทักกันมาทุกวันนะบอกเลยทุกวันเลยแคปออโต้ยกสูงนะครับต้องบอกเลยว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับราคาเริ่มต้น399ติดจองไปหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมีคันใหม่มานะสเปคนี้เลยปี18ไมล์ประมาณแสนกลางๆนะครับแต่จะไม่มี Carryboy ให้แล้วจะเป็นตัวเขาเรียกว่าบาร์นะบาร์ที่เป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสบาร์สแตนเลสนะครับปี18เหมือนกันราคา419ไมล์แสนกลางๆนะครับตัว 2.4 รุ่น E เกียร์ออโต้นะครับจะมีเข้ามาอีกหนึ่งคันรอรถเข้าน่าจะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมีรถเข้าอ่ะใครเป็นสาวกนิสสันบ้างขอมือหน่อยนะครับนิสสันนะผมมีทั้งตัว manual เกียร์ออโต้นะครับเข้า ทยอยเข้ามาเยอะเลยอย่างคันนี้เดี๋ยวดูก่อนคันนี้ 479,000 ปี 19 ไมล์ 120,000 Black Edition นะครับคันนี้เกียร์ manual นะครับไมล์110,000 120,000ประมาณนี้นะครับคันนี้เกียร์ manual 400,000 กว่าบาทนะครับได้ตัวแต่งเท่ๆให้แล้วแบบนี้นะครับสนใจก็ทักไลน์ได้ ID PEK 152 หรือโทร 065 951 3374 สเปคนี้นะใครอยากได้ ทักมานะครับเดี๋ยวหาให้ทยอยหาให้นะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวแคปออโต้ของ Isuzu เขานะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของ Toyota ใช่ไหมอันนี้ก็มีเป็น Isuzu นะครับเป็นD-Max นะครับถ้า Toyota ก็ Revo นะครับ Vigo เนี่ยมีน้อยแล้วแต่มีลูกค้าถามทุกวันเลยนะสำหรับ Vigo นะตอนนี้มีน้อยแล้วนะครับเรามาดู Fortuner นะครับมาดู Mu X ตรงนี้กันต่อนะครับ Fortuner สเปคแบบนี้มีหลายคันนะครับสีขาวสียอดนิยมสีขาวมุก 2.4 รุ่น V 939,000 ปี 18 ไมล์ 70,000 2.4 V นะครับไมล์ 70,000 มีนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะสนใจก็สนใจถูกใจนะครับรถครอบครัวคลิปนี้นะไม่อยากให้พลาดนะครับดูจนจบเนี่ยได้รถที่ถูกใจอย่างแน่นอนนี่ภายในสวยๆเลยนะครับภายในสวยๆเลยรถอเนกประสงค์นะ PPV 7 ที่นั่งมีแอร์หลังอะไรต่างๆนะครับอันนี้ไม่มีแอร์หลังขออภัยนะสวยๆแบบนี้นะทักไลน์ได้ ID PEK 152 นี่ครับ Isuzu นะครับ 3.0 Ultimate รู้สึกคันนี้ไมล์50,000 ปี 22 นะครับ 3.0 Ultimate ขับ 4 นะครับ ราคารู้สึกกันล้านกว่าบาทนะ แต่สวยเลย สีนี้หายากด้วยนะ สีเขาเรียกว่า ออกเทานะ เทาฟ้าแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น 3.0 นะครับ ทะเบียน 1510 3.0 ขับ 4 เดี๋ยวดูราคาก่อนนะส่องราคาดูก่อนนะครับ1,050,000 ปี 20 นะ ขออภัยปี 20 ไมล์50,000 ปี 20 ไมล์50,000 คันนี้ผมเคยเข้าไปนั่งในแล้วเบาะนุ่มมากนะรถสวยแล้วก็เบาะนุ่มมากๆนะครับอ่ะสนใจรถครอบครัวนะครับ สนใจรถกระบะทักไลน์มาได้ เดี๋ยวทยอยส่งให้ดูนะครับสีบลอนด์นะครับ หรือว่า MU-X ข้างในนะครับก็มีนะแบบนี้นะครับ เพชรยนต์เราคัดรถมือสองนะครับ คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมนะครับ ทุกวันนะครับ อันนี้ไม่ใช่โซนกระบะเป็นโซนรถครอบครัวนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาบุกโซนรถกระบะโซนนั้นกัน แล้วก็โกดัง3กันต่อนะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ